สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เจอกับรายการ Poom zaza Channel นะครับผม ก็ตามเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมา มาเนี่ยมาแจกเกมนะครับผมเอา ห้า วี ห้า นะครับ โกงนะครับผมเป็น mod โกงนะครับผม ก็จะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวเราก็ทำการมาโหลดกันเลยนะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้ตรงนี้โหลดให้ตรงนี้นะครับผม ห้า วี ห้า นี่ครับ เอ พี เค นะครับผมให้ทำการดาวน์โหลดนะครับผม ก็แค่นี้แล้วก็สามารถ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โคลานะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปโกงคลิปที่คลิปคลิปหน้านะครับผมมาคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ผมก็เป็นเด็กใหม่นะผม ก็พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ครับแต่คลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืม กดถูกใจติดตามให้เยอะนะครับ ก็ บ๊ายบาย